D S S ศูนย์สี่ นะครับ Stride Deckset Messiah นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาของ Mechanic Stride นะครับใน D Standard โดยรอบนี้กลับมาในธีมของ Messiah จาก Nation Branchgate หรือ Clan Link Joker ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับ เรียกได้ว่า Messiah นะครับเป็นอีกหนึ่งธีมนะครับที่สมัยผมเด็กๆนะผมชอบเล่นมากนะครับเพราะว่าเป็นธีมที่มีลูกเล่นเกี่ยวกับการ unlock unit นะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกฝั่งเรากับอีกฝั่งนะครับก็สามารถ unlock ได้นะครับและแถมเป็น deck อีกหนึ่ง deck ที่ตีได้หลาย wave แถมยังมีมือเยอะสุดๆอีกนั่นเองนะครับก็การกลับมาใน D Standard รอบนี้ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยเลยครับที่จะได้หวนระลึกความหลังในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่า Stride Deck Set ชุดนี้ครับก็จะเหมือนกับ Stride Deck Set ของ Chrono Jet ทุกประการเลยนั่นเองนะครับก็คือมี Storage หนึ่งกล่องนะครับแล้วก็รวมถึงกับ Iconic Fighter Coin ที่เป็นเคาน์เตอร์เหรียญนับพลังนะครับและรวมถึงกับมีการ์ดฟอยล์ให้กับการ์ดใหม่อย่างละใบนะครับที่เหลือเป็น non-foil ครับสำหรับชุดธรรมดานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าชุดชุดนี้ครับราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนั่นเองนะครับก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับแน่นอนคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store นั่นเองครับซึ่งร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุงแยกหนึ่งนะครับซึ่งรายละเอียดร้านที่อยู่เบอร์โทรเพจ Facebook นะครับผมจะทิ้งไว้ที่ description กับ comment นะครับซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเปิดบล็อกนะครับหรือซื้อ Stride Deck Set ชุดนี้หรือซื้อ Single Vanguard ภาษาญี่ปุ่นหรือ Complete นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน Fortunata TCG Cafe and Store ได้เลยนะครับก็นั่นแหละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเปิดบล็อกบล็อกนี้กันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วง Unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับก็นี่นะครับก็คือ Stride Deckset Messiah นั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับก็จะเหมือนกับ Stride Deckset Chrono Jet ทุกประการเลยนั่นเองนะครับแต่รอบนี้จะเป็นในธีมของ Messiah นะครับก็แน่นอนแล้วตัวหน้าของ Storage ก็ชัดเจนนะครับก็คือ Alter Ego Messiah Art Version ของ Format D Standard นั่นแหละครับแน่นอนว่าด้านข้างก็ไม่มีอะไรครับเป็นตัวคั่นปกตินะครับเขียนว่า D S S ศูนย์สี่ นะครับ Messiah Stride Deckset นั่นเองนะครับแล้วก็ Nation Branch Gate นะครับแล้วก็ Alter Ego Messiah เหมือนเดิมคือเหมือนเดิมทุกประการเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าฟอนต์ Messiah ครับก็จะเป็นฟอนต์คล้ายๆกับของ Chrono Jet นั่นเองครับน่าจะเป็นฟอนต์แบบเดียวกันเลยนั่นเองนะครับหรือว่าสวยมากๆครับแสดงถึงความพรีเมียมนะครับและแน่นอนครับว่าด้านข้างก็เป็นรายละเอียดสินค้าต่างๆนะครับไม่มีอะไรนะครับและแน่นอนครับว่าสิ่งที่สำคัญมากถึงมากที่สุดนะครับก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนคิดด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าอยากสนับสนุนแวนการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับให้มีอีเวนต์กับกิจกรรมดีๆต่อไปนะครับก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนคิดด้วยนะครับก็นั่นแหละครับก็คือคร่าวๆของ Stride Deck Set Messiah ชุดธรรมดานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่า Stride Deck Set Messiah นะครับก็จะมีชุดพรีเมียมด้วยนั่นเองนะครับซึ่งชุดพรีเมียมนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมมารีวิวในชุดธรรมดาแทนดีกว่านั่นเองครับเพราะว่าคนทั่วไปจะได้สามารถหากันได้ง่ายๆนั่นเองนะครับ นี่แกะออกมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า storage นะครับก็ผิวเหมือนกับ Stride Deckset นะครับก็จะออกเงาๆหน่อยนั่นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับแน่นอนว่าด้านข้างก็เป็น Link Joker นะครับสัญลักษณ์ Link Joker ที่ไม่ได้เห็นมานานนะครับแล้วก็ข้างหนึ่งก็จะเป็นของ Nation b r a n g e นะครับเหมือนกับ Stride Deckset Chrono Jet ทุกประการเลยนั่นเองครับแต่ว่ารอบนี้ดีไซน์กล่องออกเป็นสีเทาๆนะครับที่มองว่าสวยงามน่าเก็บและก็เลอะง่ายเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับฟิปอู้นี่นะครับก็จะเป็น Acrylic Fighter Coin นั่นเองนะครับก็รอบนี้ครับทำออกมาเป็นแนวสีดำๆหน่อยนั่นเองนะครับไม่ใช่ดำสีน่าจะออกเทาๆนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเหมือนเดิมทุกประการนะครับก็มีสัญลักษณ์ Boost Intercept บวกร้อยล้าน Persona Ride บวกหนึ่งคีบวก Drive ลบ Drive นะครับมีหมดเลยนั่นเองนะครับเหมือนกับ Stride Deckset ทุกประการเลยนั่นเองนะครับฟิบเหมือนเดิมนะครับมีความแข็งนะครับลองติดดูสักอันแล้วกันนะครับเอาเป็นสัญลักษณ์ Boost แล้วกันนะโอเคก็อืมถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะครับก็ออกเทาๆนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมว่าทำเป็นสีขาวไปเลยก็น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นเทาก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับอู้นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว deck ของเรานั่นเองนะครับเอออืมโอเคแกะออกมาแล้วนะครับวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับและที่เหลือนะครับก็มีอะไรอีกไหมอ่าไม่มีอะไรแล้วครับว่างเปล่าโบเบนะครับก็หมดแล้วมาดูในส่วนของ deck กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งแน่ว่าตัว deck รอบนี้นะครับก็จะมาในรูปแบบของพลาสติกอย่างนี้นะครับปุ๊บโอเคเรามาดูคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนั่นเองนะครับอืมฟอยล์เมสยารอบนี้ก็จัดว่าสวยนะครับเรียกได้ว่าฟอยล์แบบเดียวกับของโคโนเจ็ตเลยนั่นเองนะครับโอ้อู้อืมหอมหอมสุดยอดครับเรียกว่าสุดตีนจริงๆครับแน่นอนว่า ride line นะครับก็จะให้มาฟอยล์หมดเลยนั่นเองนะครับอันนี้ Alter Ego Messiah นะครับก็มี common สามฟอยล์หนึ่งนะครับแล้วก็ ride line ก็จะเป็นฟอยล์หมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนว่าการ์ดใหม่นะครับก็จะให้ฟอยล์มาอย่างละใบนะครับที่เหลือก็จะเป็น common นะครับชุดนี้ก็ให้ Over Trigger เทามาด้วยนั่นเองครับที่มีความสามารถเพิ่มเติมก็คือปรับพลังกับ Critical ให้กับ unit แถวหน้าเราเป็นสองเท่านั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับและแน่นอนว่า trigger ก็จะเป็น trigger ของบล็อกหกนั่นเองนะครับที่ว่าเป็นพวกกิ้งก่ากิ้งกือครับก็ reprint มานะครับในชุดชุดนี้นะครับส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ G Unit นะครับที่เป็น Full Art หนึ่งใบแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น Foil อีกสามใบนะครับก็คือ Excelit นะครับแล้วก็ Amnesty Messiah นั่นเองนะครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือ Crest นั่นเองนะครับก็อืมจัดว่าสวยมากๆเลยครับสำหรับ Crest นะครับวิบวิบวับวับนะครับถือว่าเท่ใช้ยอมนะครับและก็สุดท้ายก็คือ Supplementary Card นั่นเองครับหรือก็คือการ์ดที่เราจะเอามาเปลี่ยนใส่ได้นั่นเองนะครับซึ่งก็ให้ Aerosol มาสามใบนะครับและก็ให้ Astrolab มาอีกหนึ่งใบนั่นเองครับซึ่งสี่ใบนี้นะครับก็ สามารถถอดเปลี่ยนกับของใน Stride Deckset ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับก็คือของคร่าวๆเกี่ยวกับ Stride Deckset Messiah นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถการ์ดกันเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละใบทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงอธิบายความสามารถการ์ดนั่นเองนะครับ ก็มาเริ่มที่ ride deck กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจาก Ace เกรดสามที่เราต้อง ride แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อย่างเจ้า Alter Ego Messiah นะครับที่ให้มาถึง สี่ ใบนะครับ เทคแรกนะครับก็คือ Auto Vanguard Generation Break สอง นะครับ เมื่อการ์ดที่ถูก Unlock นะครับได้ทำการ Unlock นะครับ soul blast หนึ่งเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นเทคที่ช่วยเพิ่มมือให้เรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิด Unlock สอง ใบก็ soul blast สองจั่วสองนั่นแหละครับ และเทคที่สองนะครับก็คือ Stride Skill นั่นเองนะครับ ก็ Counter Blast หนึ่งล็อก rear guard ของเรา หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็เลือก rear guard อีกฝ่าย หนึ่ง ใบนะครับทำการล็อก rear guard อีกฝ่ายใบนั้นนะครับ แล้วก็ vanguard ของเรานะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน จนจบ turn นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเทคปั๊มพลังแล้วก็ล็อกอีกฝ่ายแล้วก็ล็อกฝั่งเราด้วยนั่นเองครับเพื่อทำ combo ต่อนะครับ ride line เกรดสองของเรานะครับแน่นอนว่าให้มา สี่ ใบนะครับแต่ว่าโชว์แค่ใบเดียวก็พอนั่นเองนะครับก็คือ Aerosol Messiah นะครับมีเทคง่ายๆครับเทคแรกนะครับอยู่ใน soul นะครับเมื่อ unit เกรดสี่ที่มีคำว่า Messiah อยู่ในชื่อการ์ดครับเข้าสู่ช่อง vanguard นะครับทำการ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard นะครับและถ้าเกิดเรา call นะครับก็ทำการ soul charge หนึ่งนะครับก็ได้เรียกว่าการ์ดใบนี้สามารถกลายเป็นเป้าให้ Messiah กด Stride Skill ได้ง่ายยิ่งขึ้นก็คือเอามาล็อกมันนั่นแหละครับกระเทคสองนะครับก็คือเมื่อ unit นี้ครับถูก unlock ใน turn ของเรานะครับเลือก unit หนึ่งใบที่อยู่แนวตั้งเดียวกับ unit นี้นะครับ unit นั้นได้รับ power บวกหมื่นจนจบ turn นะครับซึ่งแน่นอนว่าการเป็นนะครับเอามาวางไว้หลัง van และ unlock นะครับก็บวกหมื่นให้ van ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยครับต่อมาครับ ride line เกรดหนึ่งของเรานะครับก็คือ S Leap Messiah นั่นเองนะครับเมื่อ unit นี้ ride ทับ Neon Messiah นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ และเราจะได้รับ Crest Alter Ego Messiah นั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าเทคเหมือนกับ Messa Gear เลยนั่นเองนะครับก็คือ ride ทับ Neon Messiah นะครับจั่วหนึ่งนะครับแล้วเราได้รับ Crest นั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือ ride line เกรดศูนย์หรือตัวเริ่มของเรานะครับก็คือ Neon Messiah นั่นเองนะครับเทคง่ายๆเลยครับก็คือเมื่อถูก ride ทับนะครับถ้าเกิดเราเริ่มทีหลังจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองครับก็นี่ก็คือเป็น generic ตัวเริ่มนะครับแล้วก็เป็นตัวเริ่มที่สวยมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่เราจะพูดถึง main deck นะครับก็ขออนุญาตข้ามมาพูดในส่วนของ Crest กันก่อนเลยนั่นเองครับกับ Crest Alter Ego Messiah นั่นเองนะครับคุณสามารถ stride ได้นะครับแต่ว่าคุณไม่สามารถ ride เกรดสามหรือสูงกว่าใบอื่นที่ไม่มีคำว่า Messiah อยู่ในชื่อการ์ดครับเทคสองนะครับก็คือพลังตั้งต้นของ unit เกรดสามที่มีคำว่า Messiah อยู่ในชื่อการ์ดจะเป็น หมื่นสามพัน รวมถึงกับตอนเป็น hard ด้วยนั่นเองนะครับเทคสามนะครับใน turn ของคุณถ้าคุณมี vanguard เกรดสามหรือสูงกว่าที่มีคำว่า Messiah อยู่ในชื่อการ์ดนะครับแถวหน้าของคุณจะได้รับพลังโจมตีบวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าใน G Zone เมื่อจบ turn นะครับทำการ unlock การ์ดล็อกอีกฝ่ายทุกใบนะครับและทำการบายการ์ดเหล่านั้นนั่นเองนะครับซึ่ง Crest เทคหนึ่งกับเทคสามนะครับเหมือนกับของโคโนเจนเลยครับเว้นแต่เทคสี่นะครับที่เมื่อจบ turn นะครับบังคับ unlock การ์ดของอีกฝ่ายนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าแบบทำให้ล็อกนะครับไม่ power creep จนเกินไปนั่นเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเลยนะครับ เกรด สาม ของเรานะครับก็ Astrolab Dragon นะครับที่ให้มาถึง สาม ใบนั่นเองนะครับ Text จี บี สอง นะครับในช่อง rear guard นะครับใน turn ของคุณนะครับถ้ามี rear guard ของผู้เล่นใดก็ได้อยู่ในสภาพล็อกนะครับการ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก หมื่น นะครับเป็นตัวตี ยี่สิบสาม นะครับกับเทคต่อมานะครับก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งเป็นค่า cost ของการ stride จากมือนะครับสามารถจั่วการ์ดได้ หนึ่ง ใบนะครับก็จะเป็นเทคเหมือนกับบาลีฟนั่นเองนะครับของ Stride Deckset Chronojet เลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเกรดสองแล้วนั่นเองนะครับก็คือเริ่มจากใบนี้ สี่ ใบเลยครับกับคารุซาคลายนั่นเองนะครับใน turn ของคุณนะครับถ้ามี rear guard ของผู้เล่นใดก็ได้อยู่ในสภาพล็อกการ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับก็จะเป็นตัวตี สิบห้า กระเทคสองนะครับก็คือเมื่อจบ battle ที่ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมี Crest Alter Ego Messiah นะครับทำการ retire unit นี้นะครับแล้วก็เปิดการ์ดสามใบบนสุดของกอง และเลือก unit การ์ดหนึ่งใบครับที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า vanguard ของคุณนะครับไปวางไว้ที่ช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ในสภาพล็อกนั่นเองนะครับและนำการ์ดที่เหลือนะครับไปวางไว้ใต้กองตามใจชอบนะครับก็เลยได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆเลยครับเพราะว่าสมมติว่าแบบเราไม่มีตัวตีนะครับเราก็เอาตัวนี้ไปตีก่อนนะครับเพื่อบึ้มนะครับแล้วก็ลุ้นดวงเปิด top สามนะครับเพื่อเอาตัวตีตัวอื่นนะครับมาล็อกนั่นเองครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวตีก็ได้เป็นตัว boost ก็ได้นั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับคารุซาคลายนั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็เป็นตัวตีนะครับของ deck นี้นะครับก็คือ เอ่อ Arrester Messiah นะครับให้มาถึง สี่ ใบนะครับ Text auto ช่อง rear guard จี บี หนึ่ง นะครับเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Messiah อยู่ในชื่อการ์ดครับ unit นี้นะครับได้รับ power บวกเพิ่ม ห้าพัน จนจบ battle นะครับและเมื่อจบ battle นะครับทำการล็อกการ์ดใบนี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวตีหนึ่งใบที่เก่งมากๆครับเพราะว่ามันตีสตาร์ทอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับพอตีเสร็จก็ล็อกนะครับแล้วพอ unlock นะครับก็ตีได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับ Arrester Messiah นะครับใบต่อมานะครับก็คือนี่เลยครับ Cosmo Reed นะครับสี่ใบนั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian นะครับเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle นั้นนะครับถ้าเรามีมือ สอง ใบหรือมากกว่านะครับก็ทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบก็ง่ายๆครับก็คือ พี จี ไม่ทิ้งมือนั่นแหละครับก็คือถ้าเรามีมือ สอง ใบนะครับก็คือ พี จี ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้นะครับแล้วเอา พี จี ไปการ์ดนะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ พี จี นั่นแหละครับใบต่อมานะครับก็นี่เลยครับ Destiny Dealer นะครับให้มา สี่ ใบนะครับเทคง่ายๆเลยครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งเป็นค่า cost ของการ stride นะครับการ์ดใบนี้ถือว่าเป็นเกรดสามนะครับต่อมาก็คือ Text Act อยู่บนมือนะครับก็คือถ้าเกิดเรามี Crest Alter Ego Messiah นะครับทำการทิ้งการ์ดใบนี้จากมือนะครับและเลือกการ์ดที่มีคำว่า Messiah เกรดสามหรือสูงกว่านะครับที่อยู่ใน deck หรือ drop zone ของเรานะครับเลือกมาไม่เกินหนึ่งใบนะครับโชว์ให้อีกฝ่ายดูนะครับแล้วก็นำขึ้นมือนะครับถ้าเกิดเราหาจาก deck นะครับเราก็ทำการสับ deck นั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นตัวเสริม Messiah นะครับแล้วก็เป็นตัวทิ้ง stride ด้วยนั่นเองครับสำหรับ Destiny Dealer นะครับใบต่อมานะครับที่ผมมองว่าเป็นตัวแบกของ deck เลยก็ได้นะครับอย่างเจ้า Sacrifice Messiah นะครับที่ให้มาสี่ใบนะครับ auto rear guard จี บี หนึ่ง นะครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้ boost นะครับถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Messiah อยู่ในชื่อการ์ดนะครับทำการล็อก unit นี้ แล้วก็เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบนะครับ unit นั้นได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn ครับ และถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มีการหงายหน้าใน damage zone เลยนะครับ ก็ทำการ counter charge หนึ่งครับ ก็เป็นตัวหงาย dam นะครับ แล้วก็เป็นตัวปรับพลัง ห้าพัน นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ล็อกตัวเองด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าเก่งมาก ๆ เลยครับสำหรับ Sacrifice Messiah นะครับ ต่อมานะครับก็น่าจะเป็นเกรดหนึ่งใบสุดท้ายของ deck นี้แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือ Herbic Claw นะครับที่ให้มาถึง สี่ ใบนะครับ Guardian นะครับ ถ้า vanguard ของคุณนะครับมีคำว่า Messiah อยู่ในชื่อการ์ดนะครับ unit นี้ shield บวกเพิ่ม ห้าพันนะครับเป็น shield หมื่นนะครับ แล้วก็เทคสองนะครับ เมื่อ unit ใบอื่นของคุณถูก unlock นะครับนำ unit นี้เข้า soul นะครับก็เป็นตัวเติม soul นะครับก็ถือว่าเก่งมาก ๆ เลยครับสำหรับ Herbic Claw นะครับ Over เทานะครับก็ความสามารถเพิ่มเติมนะครับใน turn ของเรานะครับ unit แถวหน้าของเรานะครับ power กับ cri จะคูณ สอง นั่นเองนะครับก็จะเป็นเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งนั่นเองนะครับและ trigger ที่เหลือก็จะเป็น trigger จากบล็อกหกนั่นเองครับก็คือ cri Xenomorph สี่ใบนะครับ draw Xenomorph อีก สาม ใบนะครับ front หุ่นกระป๋องอีก สี่ ใบนะครับและสุดท้ายก็คือ Heal Xenomorph อีก สี่ ใบนั่นเองนะครับก็เป็น trigger vanilla จากบล็อกหกที่ reprint มานั่นเองครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็มาต่อที่ G Zone เลยแล้วกันนะครับก็ขอเริ่มที่ G Unit ใบแรกก่อนนะครับก็คือ Excellent Messiah นะครับที่ให้มาถึง สี่ ใบครับซึ่งการ์ดใบนี้เราจะ stride ได้ก็ต่อเมื่อเราทิ้งเกรดสามที่มีคำว่า Messiah อยู่ในชื่อการ์ดจากมือ หนึ่ง ใบนะครับ Take Auto Vanguard จี บี สอง นะครับเมื่อ unit นี้โจมตี Counter Blast หนึ่ง เลือกล็อกการ์ดของทั้งสองฝ่ายนะครับและทำการ unlock กี่ใบก็ได้นะครับถ้าคุณ unlock นะครับทำการ stand rear guard ของคุณตามจำนวนการ์ดที่ unlock จากความสามารถนี้นะครับแล้วแถวหน้าของเรานะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก หมื่น และ unit นี้ได้รับ Critical เพิ่มขึ้น หนึ่ง จนจบ turn นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆครับสมมุติว่า Arrester ไม่ขึ้นหรืออะไรพวกนี้ครับก็กลายเป็นนะครับสมมุติว่าเรามี Sacrifice สอง ใบใช่ไหมครับ Unlock Sacrifice สอง ใบนะครับเราก็สามารถลุกแถวหน้าเราได้นั่นเองครับเอามาตีเพิ่มได้อีก สอง wave นะครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับ Excellent Messiah นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น Stride สอง Stride กลาง Stride ปิดที่เก่งมากๆเลยครับสำหรับ Excellent นะครับต่อมานะครับก็เป็น G Unit ใบสุดท้ายนะครับก็คือ Amnesty Messiah นะครับที่ให้มาถึง สี่ ใบนะครับเทคง่ายๆเลยครับเมื่อ unit นี้โจมตีครับ Counter Blast หนึ่งหงายการ์ดใน G Zone หนึ่งใบนะครับเลือกล็อกการ์ดของทั้งสองฝ่ายนะครับทำการ unlock กี่ใบก็ได้นะครับและเลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบนะครับ unit นั้นได้รับบวก ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่ถูก unlock ด้วยความสามารถนี้จนจบ turn ครับเรียกได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่ช่วย unlock เพื่อเพิ่ม wave นะครับและก็สามารถชี้หนึ่งตัวนะครับยิ่งเรา unlock เยอะเท่าไหร่นะครับก็จะบวก ห้าพัน ให้กับ unit ตัวนั้นได้หนึ่งใบทำให้เรามีหนึ่ง wave นะครับที่เรียกได้ว่าตีโคตรแรงเลยนั่นเองนะครับก็เก่งมากๆเลยครับกับ Amnesty นะครับที่เรียกได้ว่าเป็น stride เปิด stride กลาง stride ปิดที่เก่งมากๆเลยครับสำหรับ Amnesty Messiah นะครับซึ่งนี่นะครับก็คือความสามารถการ์ดทั้งหมดของ Stride Deckset Messiah นะครับเดี๋ยวเรามาปิดคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับเป็นยังไงบ้างล่ะครับกับ Stride Deckset Messiah นะครับบอกตามตรงเลยว่า deck deck นี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่พูดตามตรงเลยไหมครับว่ามันจะหวือหวาเท่าเจ็ตไหมผมมองว่าอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าเจ็ตขนาดนั้นนะครับเพราะว่าแน่นอนว่ากว่าจะมาบุกได้จริงๆนี่ก็ล่อไปเกือบ stride แรกนะครับก็ ถือว่าแบบช้าพอสมควรเลยนั่นเองครับ แต่บอกตามตรงว่า deck นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจไหมก็บอกว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะว่าตีได้หลาย wave ไม่พอนะครับ อันนี้ผมแค่อ่านเทคคร่าวๆก็คิดว่าน่าจะแบบตีโคตรแรงพอสมควรเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบเป็นหนึ่ง deck ที่ตีหลาย wave โคตรแรงนะครับและแถมยังฟาร์มมือได้ไวสุดๆเลยนั่นเองครับในช่วง stride แรกนะครับถือว่าเป็นหนึ่ง deck ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับนั่นแหละครับก็คือรีวิวทั้งหมดของ Stride Deckset Messiah นะครับก็แน่นอนว่าเป็น deck ที่มีลูกเล่น Unlock นะครับและก็เพิ่ม wave นะครับฟาร์มมือนะครับแถมยังตีแรงสุดๆเลยนั่นเองครับเป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าในคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราอีกครั้งหนึงนั่นเองนะครับอย่างร้าน Fortunata TCG Cafe and Store นั่นเองครับโดยร้านตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุงแยกหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจจะซื้อ single complete หรือเปิดบล็อกขำๆนะครับที่เป็นแวนการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับหรือการ์ดเกมตัวอื่นนะครับก็สามารถแวะที่ร้าน Fortunata TCG Cafe and Store ได้นั่นเองนะครับซึ่งผมทิ้งรายละเอียดที่อยู่เบอร์โทรเพจ Facebook ร้านนะครับไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย